เช้านี้ประมาณแปดองศานะครับสวิตตื่นแล้วครับ พี่เขยพี่เขย เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ แต่ไม่รู้จะขึ้นตอนกี่โมง ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่ง ยอดเขามีหิมะ ก็เย็นนะเนี่ย นี่ ใส่ชุดชุดนี้มาไม่ใช่อะไรครับ ท้าทายท้าทาย ครับหรือว่าจะลองลงเล่นน้ำดู เย็นสบายครับ แปดองศา ตีห้าครึ่ง พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว แต่ก็สว่างแล้วล่ะ มีเป็ดว่ายน้ำครับ เป็ด เป็ด ไม่ใช่หงส์นะ ท่าน้ำ ท่าน้ำ เดี๋ยวจะมีการโชว์ครับ โชว์โดดน้ำนะครับ หนาวอย่างนี้จะลองเล่นดู มาเราดูน้ำนะครับ
เดี๋ยวที
ใสนะเว้ย แต่ขอโทษเย็นมากครับ อยากเล่นฮะ อุ้ยเกือบตก <laughs> หาเล่นทั้งกล้องทั้งคนตกไปโทรศัพท์อีก กล้องโทรศัพท์ผมก็พอเฮียไอ้กล้องถ่ายรูปเดี๋ยวเก็บไว้ถ่ายกันวันนี้
อ่ะอ่ะ อ่ะเริ่มถ่ายแล้ว
ถ่ายยังครับ
เอาละ
ตอนนี้ แปดองศาเฮียเดี๋ยวโดดตรงนี้เฮียอย่ายืน
โอ้ยเฮียมึงไม่รู้อ่ะมันลึกขนาดไหน
ผมว่ายน้ำได้เฮียยืนสะพานเลย
เอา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 
เอาเต็มตัว เอาไว้ตรงที่สะพาน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ไหวไหมวะอก ไหวไหม ไหวไหม ไหวปะวะ น้ำลึกไหมอก เฮีย
อันตรายโคตรๆเฮีย
ทำไมอ่ะ
มันหนาว
เร็วสิ